ลูกาบทที่11ข้อ31 32
ลูกา11ข้อ31
ข้อ31นางกษัตริย์ฝ่ายทิศใต้จะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนยุคนี้ และจะเป็นตัวอย่างให้คนยุคนี้ได้รับโทษ ด้วยว่าพระนางนั้นได้มาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลก เพื่อจะฟังสติปัญญาของซาโลมอน และซึ่งใหญ่กว่าซาโลมอน ก็มีอยู่ที่นี่ ไอ้คำที่ว่าก็มีอยู่ที่นี่ และข้อ20ข้อ32ชนชาวนีนาเวจะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนยุคนี้ และจะเป็นตัวอย่างให้คนยุคนี้ได้รับโทษ ด้วยว่าชาวนีนาเวได้กลับใจใหม่ เพราะคำประกาศของโยนา และซึ่งใหญ่กว่าโยนามีอยู่ที่นี่ ไอ้คำว่ามีอยู่ที่นี่เนี่ย
โอเค ขีดเส้นคำว่ามีอยู่ที่นี่ท้ายข้อ31นะกับ ท้ายข้อ32อันนี้ได้พูดสองครั้ง นะคุณนี่สงสัยว่าคำว่ามีอยู่ที่นี่มีอยู่ที่นี่
นี่เขียนไว้นานมากแล้ว
อ๋อ
นะ
ได้อะไรวะ
มีอยู่ที่อื่นนะมีอยู่ที่นี่
นะ
เดี๋ยว
คืออะไร ลองถามที่พวกเราอ่ะคุณนี่ก็สงสัยมานานแล้วอ่ะเพิ่งหาเจอ
ยา
มันอยู่ตามซอกตามดินตามอะไรแบบนี้
มา
ก็ใหญ่กว่าโซโลมอน
แล้ว
นะ
ใหญ่กว่าโซโลมอนก็คือพระเยซู
คุณนั้นบอกคือพระเยซู และนางทิศใต้ล่ะ
นางที่ตาย นางที่ตาย
กษัตริย์นางกษัตริย์ฝ่ายทิศใต้
อะไร อ๋อ โอเคโอเค อ้าปากดิ โอเคเห็น
โอเคฟัง
คือนางทิศใต้อะเป็นคนจะมาดูว่าให้พิสูจน์ให้เห็นจริงว่าคนที่ฉลาดที่สุดในโลกเลยตอนนั้นก็คือซาโลมอนน่ะ
ใน
นั่นคือกษัตริย์
แต่พอมาถึงแล้วกลายเป็นว่าโอ้โหที่ฉลาดกว่าซาโลมอนก็มีอยู่ที่นี่
คือ ก็ว่าแล้วมึงอะไร
ฮะขำอะไรวะ เอามา
โอเคฟัง ไอ้นางทิศใต้เนี่ยนะคือกษัตริย์ผู้หญิงองค์หนึ่ง ในสมัยโซโลมอน นะผู้หญิงคนนี้ได้ยิน เกียรติศักดิ์ของโซโลมอน ว่าพระองค์ร่ำรวยและพระองค์ปราดเปรื่อง นะเหมือนกับที่พระเจ้าอวยพรเขาเขาจะเป็นคนฉลาดที่สุดในโลก นะและได้ยินเกียรติศักดิ์โซโลมอนจนทนไม่ไหว
ที่เอาอะไรมาถวาย
ทนมาไหวก็จะมาดูที่ว่าโซโลมอนมันฉลาดจริงไหม พี่เชื่อว่านางคนนี้ก็ไม่ธรรมดา
ใช่
นะถ้าจำไม่ผิดมาจากเอธิโอเปียหรือเมโสโปเตเมียจำไม่ได้
เมโส
นะ นั่นแหละ แล้วเอาของบรรณาการมาให้โซโลมอนเยอะแยะเลย
สมบัติมาให้ ใช่
ตอนหลังโซโลมอนก็ตอบแทนของบรรณาการกลับไปให้นางอีกเยอะแยะเหมือนกัน
เยอะกว่า
ใช่ไหม
รวยเข้ากัน
ทีนี้
เยอะกว่าที่นางเอามา
ไอ้นางคนเนี้ยมันมาเลื่อมใสโซโลมอนยังไงรู้ไหม ตอนกรณีมีปัญหาที่ผู้หญิงสองคนมีลูกแล้วลูกคนหนึ่งตาย
อ๋อแล้วลูกใช่ ตัดสินแล้วอีกคนขโมยลูก
แบ่งกัน เอาดาบ
ขโมยลูกของเขามา
นะแล้วก็ต่างคนต่าง
อ้าง
คนหนึ่งก็ลูกตายไปเอาลูกของอีกคนหนึ่งมา ลูกเกิดใกล้เคียงกัน เสร็จแล้วก็ตัดสินไม่ได้ นะเพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ยมันมองไม่ออกหรอก ใช่ไหม ก็มาถึงคดีมาถึงโซโลมอน โซโลมอนก็ตัดสิน เลยถามว่าเป็นลูกใครไอ้คนนี้ก็บอกเป็นลูกของฉันไอ้คนนี้ก็บอกเป็นลูกของฉัน นะโซโลมอนก็เลย บอกว่าเอาอย่างนั้นก็เอาเด็กมาไว้ตรงกลางเนี่ย แล้วเอาดาบมา แล้วก็เอาฟันเด็กเป็นสองท่อน แล้วแบ่งให้คนละครึ่งเท่ากันจบหมดปัญหา นะ ไอ้คนที่เป็นแม่ที่แท้จริงมันบอกโอ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยนะให้เขาไปเถอะไม่ใช่ลูกฉันหรอกให้เขาไปเถอะไม่ใช่ลูกฉันหรอก นะไอ้คนที่ ผู้หญิงคนบอกว่าดีแล้วยุติธรรมแล้วดีแล้วยุติธรรมแล้วแบ่งครึ่งก็ถูกแล้ว โซโลมอนเลยตัดสินเลยบอกว่าเอาลูกให้แก่ผู้หญิงคนนั้นคนแรกซะ เพราะว่านางเป็นแม่ของเด็ก เห็นไหมแสดงว่ามันรักลูกมันยอมไม่ให้ลูกมันตาย นะมันไม่อยากมันก็เลยยอมสละลูกนี่ไอ้กษัตริย์ผู้หญิงคนเนี้ยเห็นโซโลมอนตัดสินคดีเนี่ย โอ้โหทำไมปราดเปรื่องอย่างนี้ทำไมฉลาดล้ำลึกขนาดนี้เห็นไหมตัดสินคดีที่ยากที่สุดเลยไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยแต่สามารถ ทำให้ยอมจำนนทั้งสองฝ่ายได้ นะอันนี้ก็เป็นเงาที่พระเยซูบอกว่าเห็นไหมนางที่ใต้มาวันนั้นเขาจะเป็นพยานร่วมตัดสินวันนั้นน่ะหมายถึงว่าวันที่พระเยซูคริสต์ลงมาพิพากษามนุษย์แล้วเนี่ยนะพระองค์บอกว่าเนี่ยแหละ ตัดสินได้ยุติธรรมและแม่นยำกว่าโซโลมอนคือก็อยู่ที่นี่คือพระองค์นั่นแหละ โอเคไหมตรงนี้เข้าใจยังตรงนี้พอเข้าใจไหม นะพระองค์กำลังชี้ว่าในอดีตเนี่ยกำลังบอกพวกยิวฟังคุณได้อ่านประวัติศาสตร์ไหม ว่าคนที่ตัดสินเที่ยงธรรมที่สุดเลยเนี่ยคือโซโลมอนใช่ไหมแต่รู้ไหมยิ่งกว่าโซโลมอนก็อยู่ที่นี่เราไงวันหน้าเราจะตัดสินเนี่ยยุติธรรมกว่าอีกแล้วก็แม่นยำกว่าอีกนะไม่มีใครเถียงได้เลยแล้วกันนี่คือความหมาย ทีนี้พระองค์ก็ยกมาอีกตัวอย่างหนึ่ง นะ คือพูดถึงเรื่องในเมืองนีฮาเว นีฮาเวนั้น คือเมืองที่เป็นคนบาปที่พระเจ้าจะทำลายหมดจำได้ไหม และพระเจ้าให้โยนาไปประกาศ พระองค์จะทำลายทั้งเมืองเลย และโยนาไม่ยอมไปประกาศไงโยนาถึงลงไปในท้องปลาตั้ง3 วัน เพราะโยนารู้ว่าพระเจ้ามีเมตตาถ้าไปประกาศแล้วเกิดมันกลับใจนะมันรอดหมดเลย เพราะโยนา เกลียดคนนีนาเว ในสุดโยนาก็จำนนไปประกาศ แค่เดินไปได้ครึ่งเมืองเองนี่ไม่ถึงครึ่งเมืองเลย คนกลับใจหมดเลยทั้งชาวบ้านทั้งกษัตริย์ ก็เลย รอดทั้งเมือง <coughs> เพราะพระเยซูจึงยกตัวอย่าง เมืองนีเวเนี่ยมาพูดกับคนอิสราเอลฟัง นะว่าวันหน้าเนี่ยนะ ดูนะ ชนชาวนีเวจะลุกขึ้นในวันพิพากษา <coughs> หมายถึงจะเป็นพยานเนี่ย และจะเป็นตัวอย่าง ให้คนยุคนี้ ได้รับโทษเพราะอะไรเพราะยุคนี้คือพวกคุณทั้งหลายไม่กลับใจไง เพราะกันว่าพวกอิสราเอลอย่าคิดว่ามีพระเจ้านะพวกคุณเป็นคนบาปนะ เห็นไหมอย่าไม่ใช่นีเวเป็นคนบาปอย่างเดียวในสายตาคุณนะแต่คนบาปอย่างนีเวนี่แหละกลับใจเลยไม่พินาศ นะเพราะฉะนั้น นะ จะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนยุคนี้และจะเป็นตัวอย่างให้คนยุคนี้ได้รับโทษ นะเพราะว่าอะไรด้วยว่านีเวได้กลับใจใหม่ เพราะคำประกาศของโยนาแต่ท่านทั้งหลายไม่ยอมกลับใจใหม่เพราะคำประกาศของเราไง นะและซึ่งใหญ่กว่าโยนาหมายถึงว่า นะโยนาประกาศข่าวเนี่ยนะให้แค่เมืองเนียเวเองนะแต่เราเนี่ยประกาศข่าวให้คนทั้งโลกเลยนะนี่ใหญ่กว่าโยนาก็อยู่ที่นี่ นะสำคัญกว่าก็อยู่ที่นี่ของจริงก็คืออยู่ที่นี่ของแท้ก็อยู่ที่นี่ อันนั้นเป็นแค่เงานะไอ้ทำนองเนี่ย นะเหมือนกับนางกษัตริย์แห่งทิศใต้ก็เป็นแค่เงาว่าวันหน้าพระเยซูจะพิพากษาโดยที่ไม่มีใครกล้าเถียงเลยเถียงไม่ออกเลย นะนี่คือความหมายโอเคนะสรุปแล้วคำว่าอยู่ที่นี่คือเรานั่นเองคือเยซูผู้พูด โอเคเชิญต่อ